สวัสดีครับ ผมพรศักดิ์ ส่องแสงครับ พี่น้องครับปี 62 ปีใหม่เป็นห่วงพี่น้องเป็นห่วง โดยเฉพาะพี่น้องชาวอีสานบ้านผมเด้อ มาทำงานไกลบ้านไกลถิ่น สิกลับบ้าน ผมเป็นห่วงพี่น้องก็อย่าเมาหลายเด้อผู้ขับรถก็ได้ครับปีใหม่พี่น้องก็สิเมื่อยามบ้านกันเนาะครับเพราะว่าปิดงานหลายวัน ก็เป็นห่วงครับขับรถก็ให้ระมัดระวังในเด้ออันตรายโดยเฉพาะเมาแล้วอย่าขับเด้อครับเด้อครับผมมีอย่างไรครับปีใหม่นี่กะสาธุครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนพากันร่ำรวยร่ำรวยกันสุผู้สุคนเด้อปี62ครับโชคดีปีใหม่ครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำรวยสุผู้สุคนเด้อสาธุครับขอบคุณครับ
พ่อว่าพ่อว่าเขา จังมันสมหัว